เนี่ยครับ เครื่องพ่นควัน อาการสตาร์ทติดยากหรือสตาร์ทแล้ว เครื่องไม่ติด
อากาศ
มี
มันมีฟองอากาศ
สายน้ำมันมีฟองอากาศ ต้องถอดตัวนมหนูข้างในนี้ครับ ออกมาทำความสะอาดเพราะสาเหตุเลย เห็นไหมครับตัวกรองน้ำมันเก้าสิบห้าเนี่ยบางทีอ่ะ มันชำรุดมันก็จะเป็นฝอยลอกออกมา เข้าไปตัน เข้าไปตันในตัวนี้ ในนมหนูตัวนี้รูนมหนูเนี่ยมันเล็กมากมันก็เลยดูดน้ำมันเนี่ยเข้าเครื่องไม่เต็มที่ทำให้สตาร์ทยากเดี๋ยวจะให้พี่เสาเขาทำการถอดออกมาให้ดูครับ อันนี้วิธีสังเกตง่ายๆ ถ้าเครื่องมี เครื่องพ่นควันมีอาการดังนี้ ช่างเสาครับช่างเสาก็นี่ตัวนี้ครับผมจะบอกอ่าตัวนี้ อ่าไม่ไม่ตรงนี้ตรงนี้ครับกดลง กดลงมา กดลง อ่านั่นแหละกดนิดเดียวอ่า คลายสิคลายออกสิก็ดันขึ้นนิดเดียวมันมันล็อกนิดเดียว ถ้าจะให้ดีเนี่ย ประแจเลื่อน จับ อ่าถอดออกมา แล้วช่างเสาประแจเลื่อนมายัง
อ่า
อ่า หมุนออกมาครับ อ่า นี่ก็คือตัวนมหนู ที่บอก เนี่ย
เดี๋ยวจะขันให้ดูก่อน
น้ำมันมันก็จะถูกจ่ายเข้ามาพอ ไอตัวกรองน้ำมันเก้าสิบห้าที่อยู่ในสายเนี่ย มันหลุดเป็นเส้นออกมามันก็จะมาตันตัวนี้หรือถ้ามีฝุ่นมีอะไรเนี่ยตอนเทน้ำมันเนี่ยเราเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ มันก็จะมาตันตัวนี้ มันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยสตาร์ทติดยาก น้ำมันเก้าสิบห้ามันจะไม่จ่าย แต่ทำไมเราต้องใส่ตัวกรองนี้ สำคัญเลยยังไงต้องใส่ เพราะว่า ไอตัวน้ำมันเก้าสิบห้าตอนเราเทเนี่ยมันอาจจะมีฝุ่นมีอะไร แล้วเข้าไปตันเนี่ยมันจะหนักกว่าไอตัวนี้ตัน ไม่งั้นจะได้ส่งซ่อม ประแจเลื่อนครับช่างเสา เครื่องเครื่องพ่นควันทุกเครื่องครับถ้ามีอาการสตาร์ทติดยากเนี่ย ให้สังเกต ไว้ว่าเป็นกรณีนี้ไว้ก่อนเลยยังไงต้องถอดออกมา ล้าง ทำความสะอาดมัน
ใช้เก้าหาหลัง
ใช้ใช้ต้องใช้อะไรนะครับช่างเสาเก้าห้า เก้าแปดได้ไหม ไม่ได้โอเค อ่ะคลายดีๆครับ ได้ไหมครับช่างเสา อ่ะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ได้ไหมอ่าถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมไขให้ จับให้มันตรงสิ เออ ให้มันตรง ทวนเข็ม ที่จริงอะถ้าอยากง่ายเอาอะไรมาจับไอ้ตัวนี้กันหนึ่งมันจะไม่ใช้แรงมาก ยังยังไม่ตรงจับให้มันตรงให้มันตรงเออ หมุนอีกหมุนอีก โอเค เอา อ่าโอเค คลายหรือยัง มันคลายหรือมันหมุนเข้า
นี่เฉย
ได้ไหมครับ มาถ้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมหมุนให้มา มาเดี๋ยวผมทำให้อ่ะส่องส่องเครื่องนี้ไปก่อนส่องเครื่องตรงนี้ไปก่อน
เดี๋ยวมันกลัวมันหักทำไมมันแน่นจังวะ
ทำให้ ช่างเสาไปหมุนเข้าก็ครับ นี่เห็นไหมน้ำมันมันออกแล้ว ประแจที่จริงมันต้องใช้ประแจสองตัวในการจับ มันจะไม่ต้องใช้แรงออกมากนี่เห็นไหม นี่ถ้าใช้ประแจเอาส่องส่องสิ
อ้าว
วิดีโอเอามือไปบังเขาจะรู้เรื่องเหรอถ้าใช้ประแจเนี่ยตัวหนึ่งอ่ะตัวรับตัวหนึ่งหมุน
ไหนไหนไหน
แทบไม่ต้องใช้แรงแต่ถ้าเอามือจับเนี่ยมันต้องใช้แรงไอ้ตัวเนี้ยสำคัญ นะครับ เห็นนะครับ
อ่าอ่า
อ่าเราก็คลายมันออกมาถ้ามีอาการนี้
แล้วก็เป่า
นะครับเห็นน้ำมันไหมมันค้างอยู่ในเนี้ย ก็ทำให้ สตาร์ทเนี่ยลำบาก เราก็ ดูข้างในครับ เป่าทำความสะอาดอันนี้คือวิธีหน้างาน เป่าทำความสะอาดมันก่อน
เฮ้ยเป่าแรงๆดิ
เดี๋ยวเมา ตัวเนี้ยสำคัญอ่ะคุณสาวอธิบาย
เฮ้ย อันนี้นมหนูมันจะเล็กมากเลย อันนี้ต้องถ้ามี เข็มเล็กๆค่อยๆแหย่ หรือไม่งั้นก็เป่า
ให้ไอสิ่งที่มันตันอยู่ในนี้ออก
เศษฝอย ลวดจ้ะ
อืมเป็นลวดตัวกรองเนี่ยเป็นตัวกรองตัวนี้มาแล้วก็ทีนี้
เป่ายัง
เป่าแล้วผมเป่าแล้ว
เป่าข้างหน้าด้วย
เนี่ยครับพอ พอมันมีลมออกจากรูเนี่ยเป่าแล้วรู้สึกว่าลมมันออกจากรูเนี่ย
อ่าใช้เก้า
แสดงว่า
เก้าห้านะ ไม่ใช่ล้างอ่ะ
ไม่ไม่ตัวตัวนั้นไม่ต้อง ตัวนี้ก็หมุนหมุนไม่ต้องไปหมุนมันแรงมากครับหมุนเนี่ยหมุนแค่ตึงตึงมือพอตึงแล้ว วิธีต่อไป อ่ะ ช่างเสาจัดการต่อครับ
แย่
ประกอบ อ่า ช่างเสาประกอบครับ
นี่ต้องหมุนให้ถูกถูกเกลียวด้วยนะ
อ่า ถ้าถ้าหมุนไม่ถูกเกลียวคือ
เดี๋ยว จะขาด
อ่า โอเค
จะ เกลียวมันจะหวาด
อืม อ่า ไม่ต้องแน่นมาก ตึงตึงมือ ตัวนี้ก็สำคัญ ไม่ต้องแน่นมาก ตึงตึงมือครับ แล้วทีนี้มันจะสตาร์ทง่าย สตาร์ทเครื่องง่ายเลย อ่า โอเค อ่า ช่างสาวสตาร์ท อ่า เห็นไหม เห็นไหม มันจะง่ายขึ้นกว่าเดิม ลม เห็นไหมครับ ทีเนี้ยเครื่อง เครื่องก็จะนิ่ง สตาร์ทง่ายขึ้นกว่าเดิม ถ้ามันมีอาการสตาร์ทแล้วเหมือนเครื่องไม่ติด อันนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุ สำคัญเลยที่ทำให้เครื่องเนี่ย สตาร์ทติดยาก ให้ทำวิธีนี้ อ้าว ติด ติด ติดได้เลยครับ อ่า ช่างเสาบอกวิธีไปแล้วนะครับ บอกไปห้ามโทรถามนะ ต่อไปนี้ เยี่ยม